สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้กินข้าวแลงนำกัน ปิ่งปลา กับแจ่วพริก ปลาสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ปลาหอยอี ปลาขาว มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆ ปลากระดับ ปลาไม่ไข่นะ
เป็นปลาไม่ไข่
กินข้าวแลงกับแฟตตี้เด้อจ้า
เขาเรียกว่าไม่ตีแล้วจ้า อืมกลิ่นตรงขม
ปิ่งจังคมนะ ป้าให้เนี่ย ป้าอัน ไปย่อสะดุ้งมากประเทศ มันได้ปลาแห้ง ยาย ยายเป็นคนยาก นึ่งข้าวสุกกับปิ้ง กินข้าวแล้ว ฮ้อนๆ แซ่บอยู่มากมาก กินกับตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ตำบักถั่ว ตำแจ่วแจ่วพริก กินงานฝนสิตกแล้วฟ้าวกิน ฝนกำลังสิมา ฟ้าเหลืองพึบพับพึบพับอยู่ พายุ
ให้อันเมเซีย
เขาว่าพายุฮอดสิ้นเดือนเขาว่า ปลาไม่ไข่ พาไปยอดอันสะดุ้ง อยู่อันหือฟ้าเหลือง อยู่อัน อ่างเก็บน้ำชลประทาน กับมื้อนี้ก็ไปพี่น้อง ไป ไปอันย่ออยู่ห้วย อยู่ห้วยอีเขาเอิ้น อีสานเขาเอิ้นว่าห้วยอีเนาะพี่น้องเนาะ บ้านดิฉันเขาเอิ้นว่าห้วยอี น้ำห้วย แล้วพอได้ปิ้งนี่ล่ะได้ปิ้งหนึ่งนี่ล่ะมื้อนี้ไป ไปยามมื้อแลง หม้องปิงหลายหลายบ่ได้ไป ไปบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปดอกพี่น้อง น้ำมันหลาย ไว้ อั่น น้ำมันขึ้นหลายหลายจั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่า ไปยกบัด ยก อั่น สะดุ้งย่างไปพร้อม บ่ได้ยืนอยู่หม้องเก่า บ่ได้ยืน ยืนอยู่ที่เดียว มันต้องเดิน ย่าง บัดนี้น้ำมันไหลพี่น้องเอ้ย ไม้มันเยอะ น้ำห้วย ไว้มื้อใด อั่น บ่ได้ไปยก อั่น ยอสะดุ้งอะ สาขาไปยอจั่งซี้ ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ตอนน้ำเยอะ ตอนที่ฝนมันตกแรงแรงน้ำไหลหลาก ปลาใหญ่มันจั่งสิเข้าเขาว่า อันนี้มันก็ได้แต่ปลาน้อย แต่ว่ามาทอดกินกับตำบักถั่วเนาะ คัก บักถั่วบ่มี อ้ายเพิ่นบ่ได้ไปตลาดพี่น้องเอ้ย เลยบ่มี อั่น ถั่วมาขาย กิน ฟ้าวกินฟ้าวนอนฝนสิตก ฟ้าเหลื่อมแพรมแพรม มาเด้อ แจ่วพริกดิบ แซ่บแซ่บ กับปลา
กินข้าวกับน้องเยอะๆจ้า
ปลาแห้ง ปลาแดดเดียว ปลาสะดุ้ง คันไปก็พอได้กินพี่น้อง คันบ่ไปก็บ่ได้กิน โอ้ สองปี มันมีเวียกตอนบ่ทันได้ดำนา ฮอดยามดำนาก็บ่ได้ไปดอก ข้าวเหนียว
อืม อืม
ไปหาพอได้ให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานได้กินพี่น้อง เราบ่ต้องซื้อ ประหยัด บ้านนอกเราต้องประหยัดเนาะ บ่มีรายได้ บ่เคยไปนำเขาจักเทื่อ แต่ เกิดมา จนอายุครึ่งคนล่ะ บ่เคยไป อั่น ยอสะดุ้งจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกที่ไป ไปก็ มันจำเป็นเนาะ ต้องไป ไปเราก็บ่ได้กินพี่น้อง เห็นเขาได้เราก็ อยากกินนำเขา มีแต่ซื้อก็บ่มีเงินเนาะ บ่มีรายได้บ้านนอกเรา เศรษฐกิจก็บ่ดีแบบ ต้องไป สถานการณ์มันบังคับพี่น้องเอ้ย ยอบ่เป็นก็ต้องเป็น เฮ็ดหยังที่มันบ่เป็นเราก็ต้องเป็น เพื่อลูกเพื่อหลานเราเพื่อครอบครัวเราเนาะพี่น้อง ต้องสู้ บ่สู้ก็บ่ได้กิน ตั้งไว้ข้างนอก ปลาแดดเดียว พอดีกรอบ แซ่บ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง อั่น อยู่แถวบ้านนอกอะ คันฝนตก เปิดโทรศัพท์บ่ได้ ฝนตกฟ้าร้อง เปิดโทรศัพท์บ่ได้พี่น้อง ฟ้ามันอยากผ่า ขนาดงัว งัวควายอยู่ทุ่งนามันยังผ่า ก็เลยบ่ค่อยได้ อั่น เวลาไป อั่น ตึกสะดุ้งอิหยังจั่งซี้บ่ค่อยได้เอาโทรศัพท์ไปนำพี่น้องเลยบ่ได้ถ่าย บ่มีคลิปตอนถ่าย แต่ว่าก็สิ สิเอาไปอยู่ เทื่อหน้าก่อน รอให้ปลามันขึ้น หลายหลายก่อนพี่น้อง สิบ่ไปยอดอก สิไปถ่ายคลิปเขา ตอนนี้น้ำมัน มันบ่เยอะหลาย น้ำหลายคนก็เยอะเนาะตอนนี้มัน บ่มีไผไปมี ไปกันสามสหาย ก็เฮาก็ฟ้าว ย่อนำเขาเนาะพี่น้องเนาะแนวเขาย่อก็ย่างตามห้วย บัดนี้หม้องใดไหม้บ่ไหม้เฮาบ่รู้เฮาบ่เคยไปเนาะก็ถามเขาผู้เคยไป เราก็เลย ถ้าเนี่ยเอาอันนี้ไป ถ้าไปข้างหน้า น้ำขึ้นก่อน จักหน่อยนี่แหละจักหน่อยก็น้ำขึ้นปลาก็ขึ้น ปลาห้วยพี่น้องแซ่บอยู่ ปลาใหญ่ก็มีปลาน้อยก็มีเขาก็ได้ มันก็แล้วแต่จังหวะปลามัน แดดเนาะปลาในน้ำ เฮาก็บ่เห็นแหละ
ก็มัน
บางมื้อก็หมานบางมื้อก็บ่หมานเนาะพี่น้องไปหาอยู่หากินก็ได้ กิน มาเด้อมาเด้อไผทันกินข้าวแลง ข้าวแลงกับน้องแฟตตี้เด้อจ้า แซ่บๆเด้อจ้า
แซ่บๆเด้อจ้า
ปลาย่าง
มาจากแถวเอาอีจ้า
ปลาแดดเดียวย่าง กรอบๆ แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คันมีอั่น ตำถั่วแซ่บ ปลาแห้งกินตำถั่ว แล้วกับแจ่วก็แซ่บ แจ่วพริก จำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินหยังหลายแท้จักหน่อยก็นอนล่ะ กินเพื่ออยู่เนาะพี่น้อง แซ่บ ปลาแห้ง มามา นั่งเต็มถ้วย ยายย่าง ดำแน่เด้อผู้เฒ่าย่างพี่น้อง ย้านแต่มันบ่สุก คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจในช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่ได้ไปไสมีแต่ไปลงห้วย ไป ย่อสะดุ้งแล้วก็ ถ้าฝนตกแรง ถ้าฝนตกแรงก็ไป ย่อหม้องปลิงหลายๆพู้นแหละ อันหม้องปลิงหลายๆน่ะปลาใหญ่บ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง มันเป็นอ่างเก็บน้ำ แต่ว่าปลิงมันน่ะเยอะ แต่ว่าปลาใหญ่บ่ทันได้ขึ้นปลาตะเพียนปลาหยังทันได้ขึ้น ขึ้นแต่ปลาน้อย เดี๋ยวให้น้ำแบบว่า ฝนตกแรงแรง น้ำหลาก มันสิขึ้นสิไปใหม่ อันไปยอปลาห้วยก่อน ไปห้วยก็แซ่บคือกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้องเด้อ อันใดเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วนก็กราบ ขอโทษขออภัยพี่น้อง คันอันใดบ่ถูกอกถูกใจอันก็ ขอโทษขออภัยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านนอกจั่งซี้ล่ะเว้าบ่ม่วน เว้าบ่ม่วนหูก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ้านนอกคอกนา อันเว้าแบบนี้ก็ คนเว้าเป็นแหน่พี่น้องเนาะเว้าโชกโหกฮากโปงเปง เว้าหวานบ่เป็นเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ว่าสิไปทางใดอีกมื้ออื่นนี่ มื้อนี้ ไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณแพตตี้
สวัสดีจ้า